สวัสดีค่ะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะอาทิตย์เนี้ยมันควรที่จะเป็น อีกคลิปหนึ่งเนาะที่ได้เอามาลงแต่ว่าวันนี้ก็ เป็นคลิปนี้แทนนะคะมีคำเตือนนะคะก็คืออาจจะมีการพูดสิ่งที่มันแย่ๆไม่ดีนะคะเอาจริงๆแล้วเราแค่มาบ่นแหละมาบอกให้ฟังว่าเราเจออะไรกับการสั่งของออนไลน์เนาะทีนี้ไอ้ที่เราสั่งมามันก็คือตัวนี้นะคะตัวสวิตช์ที่ เราใช้เปลี่ยนแป้นพิมพ์เนาะเราสั่งมาในเว็บหนึ่งนะคะที่หลายๆคนก็น่าจะรู้จักทีนี้เราสั่งเจ้าตัวนี้มาเนาะช่องเรามันก็ช่องเล็กๆกันเนาะเราก็แบบว่ามาบอกให้ฟังว่าร้านเนี้ยชื่อร้านนะคะ
ขอปิดไว้นะคะสงสารร้านค่ะ
เขาคงไม่ว่าอะไรเราหรอกเพราะว่าเขาก็ส่งผิดจริงอยากจะบอกไว้นะแต่ที่เราอยากจะมาพูดก็คือแอดมินของร้าน <laughs> กับการที่เราสั่งของไปเนาะคืออันเนี้ยเราสั่งไปทั้งหมด4ตัวมันก็จะมีตัวสวิตช์ที่เป็นสีฟ้าสีแดงสีดำแล้วก็สีน้ำตาลตัวที่เราได้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าอันนี้กล่องร้านยังอยู่ส่วนอันนี้ก็คือของในกล่องเราไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะให้ไอ้สวิตช์นี้มาพร้อมกับไอเนี่ย มาด้วยกันทำไมเพราะว่าสวิตช์เนี่ยมันไม่ใช่ของที่เราสั่งอย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้เราไม่ได้สั่งสีเขียวนะคะแต่มันมีสีเขียวมาด้วย ซึ่ง4อันเมื่อกี้มีสีเขียวอันเนี้ย1อันซึ่งมาจากสีแดงนะตัวของสีฟ้าสีดำสีน้ำตาลเนี่ยเรามีเขาให้มานะคะปกติแต่ตัวสีแดงอ่ะเราไม่ได้แล้วเราได้สีเขียวแทนซึ่งตัวสีเขียวเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเลยถ้าตัวของขามันไม่ใช่แบบนี้นะคะนี่เนาะมันจะเป็นตัวขากลมเดี๋ยวมีรูปให้ดูไม่เป็นไรแล้วเราก็ได้ เขียนรีวิวไปเรียบร้อยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นทางแอปเนี่ยมันสามารถส่งของคืนได้นะคะเราก็เลยกำลังคิดอยู่ว่าเราจะส่งของคืนดีไหมทีนี้เราก็เลยว่าจะลองคุยกับทางร้านดูก่อนว่าเขาจะว่ายังไงบ้างนะคะในการส่งของคืนเนาะเราก็แจ้งไปว่าไอ้ของที่เราสั่งไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องก็คือเรามีปัญหาแค่ขานั่นแหละเราก็เลยบอกเขาไปว่าไอ้ตัวที่ได้มาขามันไม่ถูกต้องถ้าเกิดว่าสมมติว่ามันเป็นขาแบบเนี้ยขาทองแดงมันสามารถใส่ได้ซึ่งเราจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เราก็เลยบอกไปว่าอ่ะไอ้ของที่ส่งมามันใส่แป้นไม่ได้แล้วเราก็เลยให้เขานะคะดูว่าอันเนี้ยสวิตช์สีแดงที่เราสั่งไปอ่ะมันไม่ได้เด้อมันได้สีเขียวมาทางร้านก็แบบว่าตอบกลับมาว่าสวัสดีค่ะคุณลูกค้าสั่งเข้ามาของที่ลูกค้าสั่งเนี่ยทางร้านอ่ะไม่ได้จะส่งผิดนะคะซึ่งสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีเดียวกันแล้วเราอยากจะให้ดูว่าสีฟ้ากับสีเขียวอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะ มันค่อนข้างชัดเจนเนาะเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยเราก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นที่สีแดงนะคะเราไม่ได้บอกว่ามันเป็นที่สีฟ้าทีนี้เราก็เลยส่งรูปไปให้ดูนะคะว่าเนี่ยตอนที่เราแยกเราอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วทางร้านก็เลยตอบมาว่าของทางร้านอ่ะไม่ว่าจะสีอะไรจะเป็นสองขาหมดเลยค่ะซึ่งสองขามันก็สองขาจริงๆแล้วเราอ่ะส่งรูปไปแล้วว่ามันเป็นขาแบบเนี้ยขาแบบกลม มันไม่ใช่ขาแบน ซึ่งทางแอดมินอ่ะเขาก็น่าจะแบบไม่ได้รู้มากนะคะว่าต้องเป็นขาแบบไหนเนาะ เราก็เลยส่งไออีกตัวหนึ่งที่ทางร้านก็ให้มา ก็คือเป็นตัวสีน้ำตาล ส่งเทียบไปให้ดูเลยว่ามันไม่ใช่ขาเดียวกันค่ะ มันไม่เหมือนกันเนาะ แล้วทางร้านก็บอกว่าของทางร้านจะเป็นแบบ2ขานะคะ คุณลูกค้า เป็นแบบทุกสีเลย เราก็เลยส่งไปให้เทียบแบบให้ดูใกล้ๆเลยนะ ตอนแรกเราถ่ายห่าง แล้วเราก็เทียบไปให้ดูข้างๆเลยว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วทางร้านก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวไปเช็คให้ก่อน ทีนี้เราก็ดันหลุดไปว่าจะให้เราส่งคืนไหมตัวสีเขียวอะแล้วทางร้านก็บอกว่าอ่ะลูกค้าน่ะสามารถทำการคืนสินค้าในระบบได้นะคะ โดยที่จะส่งตัวที่ใช้ไม่ได้ไปเนาะ คือในแอปอะเขาก็จะมีว่าไอ้ของที่เราจะส่งคืนอะมันคือตัวไหน ซึ่งมันก็มีตัวแดงด้วย แล้วทีนี้ทางร้านนะเขาก็บอกว่าเราก็รบกวนคุณลูกค้าช่วยแก้ไขรีวิวกับทางร้านด้วยนะคะ เพราะถ้าหากลูกค้ารีวิวให้ทางร้านด้านลบจะส่งผลเสียให้กับทางร้านด้วยค่ะ อย่างไรแล้วต้องรบกวนคุณลูกค้าด้วยนะคะ แก้ไขรีวิว ก็คือเราอะรีวิวไปหมดแล้ว มันแค่ไอตัวสีฟ้า สีน้ำตาล สีดำอะเรารีวิวไปแล้วอะ5ดาวหมด แต่ว่าตัวสีแดงอะมันไม่ได้ใช่ไหม เราก็เลยรีวิว1ดาวไปแค่ตัวเดียว ซึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเราส่งคืนอะของอะมันราคา 47 บาทนะคะ ถ้าส่งคืนอะก็คือราคาแทบจะไม่ต่างกับการที่เราซื้อมาเนาะ มันก็คือราคาเดียวกันกับค่าส่งนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราส่งคืนไปเนาะ ทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะไม่ส่งคืน เพราะว่าเราก็ขี้เกียจออกจากบ้าน แล้วก็ขี้เกียจแพ็คของคืนเขานะคะ ส่วนตัวพวกนี้ที่ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าวัสดุเนี่ยเราสามารถเอาไปทำแก้อะไรได้บ้าง เพราะว่าเสียงกดเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวไปหาตัวแก้มา ให้เนาะ เพราะว่าตัวอื่นก็ยังมีนะคะ แบบฐานดีๆที่เหลือเยอะแยะ <laughs> ไอ้พวกนี้มันสามารถเอาออกมาได้นะ แบบ ตัวสวิตช์ตัวสปริงอะไรเงี้ยมันสามารถแยกได้เดี๋ยวเราก็เอาไปแก้แล้วกัน ส่วนทางร้านก็จบแล้ว เราก็บอกว่าเราไม่คืนแล้ว เพราะว่าก็อย่างที่บอกนะคะว่าคืนไปก็ค่าส่งเท่ากันเนาะ ก็เสียเป็นค่าส่งไปแล้วกัน ถือว่า อันนี้เราได้อะไรมา ใครจะสั่งซื้ออะไรก็ <laughs> ดูให้ดีๆเนาะ ดูร้านดูอะไรน่าเชื่อถือหน่อย อ๋อใช่ ไอตัวคีบเนี่ยที่เขาให้มา ด้วยความที่เราชอบเก่งนิ้วโป้ง เรากดจนมันเบี้ยวเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ที่ร้านให้มาก็ ขอบคุณนะคะที่แถมมาให้ แต่ด้านนี้น่าจะใช้ดีอยู่ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะ ส่วนถ้าแบบว่ามางงๆนะคะ ว่าแบบเอ้ยมีคลิปแบบว่าถ่ายตอนแกะสินค้าไหมอะไรเงี้ย มีค่ะ มีทำไว้ เดี๋ยววันจันทร์ได้เห็นกันเนาะ โอเคอ๋อ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่ซื้อกับร้านเดิมที่เคยซื้อนะคะ ไอ้ร้านก่อนหน้านี้ที่เราเคยซื้อเนี่ยมันมาจากทาง TikTok ซึ่งเราก็ไม่ได้เก่งโซเชียลขนาดนั้น <laughs> เราก็หาร้านไปเจอแล้วนะคะ ก็เลยเอามาหาแอปหนึ่งซึ่งก็เป็นแอปนี้ แล้วก็มาเจอร้านนี้นะคะ แล้วก็สั่งร้านนี้มา มันก็เลยเป็นอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมไม่สั่งไอ้พวกเจ้าที่เขา ดังๆ เขาแบบว่าขายอะไรพวกนี้โดยเฉพาะ ซึ่งเราก็มีค่ะร้านหนึ่งมันก็มีอันเนี้ยที่เราอยากจะได้นะคะ แต่เราก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าก่อนหน้านี้เราซื้อแป้นพิมพ์มา 1 อันนะคะ แล้วเราก็เหมือนได้ของแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยอ่ะโอเค เขียนรีวิวก่อนอะไรอย่างงี้ไปเลยนะคะ แบบให้ร้านไปเลย 5 ดาว จบจบปุ๊บ คือแป้นพิมพ์มีปัญหาเนาะ เราก็เลยทักไปถามร้าน ทักข้อความไป ร้านไม่ตอบเลย ไม่เคยตอบเลย เราก็เลยไม่อยากซื้อแหละของร้านนี้ ก็เลยแบบอ่ะมาหาร้านอื่นแทน ซื้ออะไรก็ระวังกันด้วยนะคะ ก็บ่นประมาณนี้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู บ๊ายบายค่ะ